กัดตุ้ม เห็นไหม มีหน้าเขื่อนเขายังเห็นนะ
โอ้โห ตีอยู่ไหนเนี่ย โผล่ขึ้นฝั่ง
ตุ้มไม่ตุ้ม ตุ้มไม่ตุ้ม ถ้าไม่ตุ้มเข้าไปข้างในดีกว่า <laughs> ไปข้างใน
เดี๋ยวมันกัดโดนพี่
<laughs>
ว่ามันกัดโดน ผมนี่แสดงว่าถ้าเท็กซัสนี่เยอะนะ
ฮะ
ถ้าเท็กซัสนี่น่าจะได้กินเยอะ
ไฟยางพี่ก็เอามานะเอาเปล่าใช้ป่ะ
เดี๋ยวดูเอา
มานี่
แบบ ผมยางตู้มเนี่ย
ใต้น้ำมันก็กัดผิวน้ำมันก็กัด แอร์ไลน์พี่เอามา อะไร
โอ้โหพี่
โอ้
ไอ้เจ้าถ้าเห็นนะ
โดนแล้ว โอ้โหไซส์ดีด้วย
หัวจิ๊กพี่หัวจิ๊ก โอ้ยใจนี้รอดยาก
เฮ้ยเดี๋ยวดูปลาหน่อยสิ
ใจนี้รอดยากเลย
พี่ใช้หัวจึ๊กมันติดกิ่งไม้ว่ะ
พี่ต้องยกพี่ ยกสูงสูง
ฮะ
ยกสูงสูง
ยกขึ้นอย่างเงี้ย
ดึงมือไปเลย ที่จริงมันกัดผมหลายรอบแล้วเนี่ยแต่ผมไม่มั่นใจว่ากิ่งหรือปลาไงแต่รอบนี้มันดึงมือผม
โอ้ยไซส์ครึ่งโล โอ้โห สุดยอดเลย
หัวจิกสายขอเป็นไงครับ
เอ้ยขอเข้ามาอีกต่างหาก <laughs> ไปเก็บ
ขอช่างเลย
ไม่มีไม่ได้เอามา
เอ้า
อ๋อใส่ gripper หนีบ หลุดเฮ้ยจับก่อนเดี๋ยวมันไหลลงน้ำ
อย่านะ อย่านะ
เออ
อื้อหือ
ถ่ายรูปให้ออฟดูดิให้มันรีบมา
เร่งเร่งเร่งอาการ
<laughs> ได้แล้วนะ เอาตะกั่วมาให้พี่ด้วย
ไม่ตอบเลยวะ ไม่อ่านด้วย ไปไหนวะ7 นาที
โทรเลยโทรเลย <laughs> ของเมียก็ เอามันแช่น้ำไว้ก่อนอะไรตายนะ พี่
พี่ตกตรงนู้น
โอ้เสียดายเมื่อกี้หายนึกว่าต่อ พอดึงออกมาฟองขึ้นเป็น มาถูกจุดจริงๆเลยเต่านี่
เขาเรียกว่าโปรอ่านหมายพี่
<coughs> ตอนได้ปลาแล้วนี่
ตอนไม่ได้นี่น่าจะเศร้าๆ เฮ้ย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 
<laughs>
โอ้
อยู่
อยู่ดิ
เฮ้ยตัวที่สองมาแล้วว่ะ โอ้โห โอ้ยโอ้ย
โอ้วัดซะเจ็บแขนเลย
โอ้โหมาแล้วเว้ยตัวที่สองมาแล้วเว้ยจะเอาใส่อะไรวะเนี่ย บอกไอ้ออฟเอากระชังมาด้วย
โอ้ นิ้วปลาแรด
<laughs> โอ
บาปจริง้
ไซส์ครึ่งโลอีกแล้ว บอกแล้วอ่างนี้คัดไซส์
โปรอ่านหมาย
ใหญ่อย่างนั้น <laughs>
จะใส่ยังไง
จะใส่กระชังยังไงวะ หาเชือกสอด ไปเก็บปลา
เนี่ยเอา มาด้วยดีพี่
แปลกว่ะ ใครเป็นคนชวนนี่จะไม่ได้ปลา ทีหลังพี่ไม่ชวนละ พี่จะอยู่ของพี่คนเดียวละ
ทีหลังชวนพี่เอาแล้วกัน
<laughs> พี่จะไปไหนไปคนเดียวแล้วทีนี้พี่ไม่ชวนใครสักคน <laughs> พี่มาคนเดียวพี่ยังได้อะ ตัวอีกละ พอพอพอเลิกเลิกเลิก ตีไก่เต่าดีกว่าเว้ย อุ้ยหลุดพอดี สามตัวแล้วเว้ยเต๋า โชว์ปลาหน่อยดิตัวที่สามแล้ว โอ้โห มันหมานจริงๆวันเนี้ย
นี่ต้องให้ผม MVP
จริงๆเลยว่ะ คนชวนแม่งไม่ได้ปลาจริงๆเลยว่ะ กลับบ้านได้ ฟ้ามืดแล้วสบายใจจัง ไม่ได้ปลาสักตัว เต๋าจัดไปสามครับวันนี้ โอ้ย ดูหน่อยสิ อือหือ วันนี้คนเดียวจัดไปสามตัวเลยเว้ย
อร่อย
<laughs> ไปกลับบ้าน โอ้ย ตลอดเลย เป็นคนชวนเขา ไม่ได้ปลาทุกครั้งเลยที่ชวน โอ้ย วันนี้ก็แค่นี้ก่อน สวัสดี กลับบ้านละ